วิธีการใช้โปรแกรม allaboutFIN ในการคำนวณอัตราผลตอบแทนภายในกรมธรรม์หรือ Internal Rate of Return หรือ IRR เริ่มต้นเข้าไปที่เว็บไซต์ www.allaboutfin.com แล้วคลิกที่เมนู Fin Programs แล้วคลิกเลือกเมนูย่อย วางแผนประกัน จะปรากฏหน้าจอให้ใส่ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกรมธรรม์ประกันชีวิตที่ต้องการคำนวณหาค่า IRR กรณีที่ใช้โปรแกรม allaboutFIN ผ่าน Mobile Application ให้คลิกที่เมนู IRR ที่อยู่ด้านล่าง จะปรากฏหน้าจอให้ใส่ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกรมธรรม์ประกันชีวิตที่ต้องการคำนวณหาค่า IRR หลังจากนั้นให้ทำการใส่ข้อมูลระยะเวลาคุ้มครองของกรมธรรม์ประกันชีวิต ระยะเวลาชำระเบี้ยประกันชีวิต และจำนวนเงินเอาประกันภัยหรือทุนประกันภัย ยกตัวอย่างกรมธรรม์ประกันชีวิตที่แสดงข้อมูลให้เห็นบนหน้าจอ ซึ่งมีระยะเวลาคุ้มครอง 10 ปี แต่มีระยะเวลาชำระเบี้ยประกันชีวิตเพียง 3 ปี และมีจำนวนเงินเอาประกันภัย 100,000 บาท โดยต้องชำระเบี้ยประกันชีวิตทุกๆต้นปีกรมธรรม์ปีละ 75,000 บาท และจะได้รับผลประโยชน์เงินคืนทุกๆสิ้นปี โดย 3 ปีแรกจะได้เงินคืนปีละ 3% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย 100,000 บาท เท่ากับปีละ 3,000 บาท และ 3 ปีถัดไปในปีที่ 4 5 และ 6 จะได้คืนอีกปีละ 4% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย 100,000 บาท เท่ากับปีละ 4,000 บาท และ 3 ปีถัดไปในปีที่ 7 8 และ 9 จะได้คืนอีกปีละ 5% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย 100,000 บาท เท่ากับปีละ 5,000 บาท และปีสุดท้าย สิ้นปีที่ 10 ผลประโยชน์เงินคืนที่ได้รับทั้งหมดรวมกันในปีนั้นเท่ากับ 220% ของจำนวนเงินเอาประกันภัย 100,000 บาท เท่ากับ 220,000 บาท ให้พิมพ์ตัวเลข 10 ในช่องข้อมูลระยะเวลาคุ้มครอง ให้พิมพ์ตัวเลข 3 ในช่องข้อมูลระยะเวลาชำระเบี้ยประกันชีวิต ให้พิมพ์ตัวเลข 100,000 ในช่องจำนวนเงินเอาประกันภัยหรือทุนประกันภัย แล้วกดต่อไป จะปรากฏตารางในคอลัมน์แรกเป็นปีที่ชำระเบี้ยประกันชีวิตและปีที่คุ้มครอง ในคอลัมน์ถัดไปเป็นช่องให้ใส่ข้อมูลเบี้ยประกันชีวิตที่ต้องจ่ายในทุกๆต้นปีกรมธรรม์ซึ่งจะใส่ข้อมูลเบี้ยประกันชีวิตได้ตามจำนวนปีที่กรอกข้อมูลระยะเวลาชำระเบี้ยประกันชีวิตมาก่อนหน้านี้เท่านั้น ในขณะที่คอลัมน์ที่ 3 จะเป็นช่องให้ใส่ข้อมูลผลประโยชน์หรือเงินคืนที่ได้รับทุกๆสิ้นปีกรมธรรม์โดยให้ใส่ข้อมูลเป็นเปอร์เซ็นต์ของทุนประกันภัย โดยที่ไม่ต้องใส่เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ลงไปในช่องข้อมูล กรณีที่ปีใดไม่มีเงินคืนก็ไม่ต้องใส่ข้อมูล เนื่องจากโปรแกรมจะใส่ข้อมูลพื้นฐานเป็นศูนย์ไว้ให้แล้ว หลังจากที่กรอกข้อมูลผลประโยชน์เงินคืนเป็นเปอร์เซ็นต์ของทุนประกันภัย คอลัมน์สุดท้ายจะปรากฏข้อมูลผลประโยชน์หรือเงินคืนที่ได้รับทุกๆสิ้นปีกรมธรรม์เป็นหน่วยบาท โดยทำการคูณผลประโยชน์หรือเงินคืนที่กรอกข้อมูลเป็นเปอร์เซ็นต์กับทุนประกันภัยให้ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง จากตัวอย่างกรมธรรม์ประกันชีวิตข้างต้นให้กรอกข้อมูลดังนี้ ในคอลัมน์ที่ 2 ที่ระบุเบี้ยประกันชีวิต ให้พิมพ์ตัวเลข 15,000 ในปีที่ 1 ปีที่ 2 และปีที่ 3 ตามลำดับ ในคอลัมน์ที่ 3 ที่ระบุผลประโยชน์เงินคืน ให้พิมพ์ตัวเลข 3 ในปีที่ 1 ปีที่ 2 และปีที่ 3 ตามลำดับ และพิมพ์ตัวเลข 4 ในปีที่ 4 ปีที่ 5 และปีที่ 6 ตามลำดับ และพิมพ์ตัวเลข 5 ในปีที่ 7 ปีที่ 8 และปีที่ 9 ตามลำดับ ในขณะที่ปีสุดท้าย ปีที่ 10 ให้พิมพ์ตัวเลข 220 หลังจากกรอกข้อมูลผลประโยชน์เงินคืนเป็นเปอร์เซ็นต์ของทุนประกันภัยเรียบร้อยแล้ว ในคอลัมน์สุดท้ายจะปรากฏข้อมูลผลประโยชน์เงินคืนเป็นหน่วยบาทโดยอัตโนมัติ ดังนี้ ปีที่ 1 ปีที่ 2 และปีที่ 3 จะแสดงผลประโยชน์เงินคืนปีละ 3,000 บาท ในขณะที่ปีที่ 4 ปีที่ 5 และปีที่ 6 จะแสดงผลประโยชน์เงินคืนปีละ 4,000 บาท และปีที่ 7 ปีที่ 8 ปีที่ 9 จะแสดงผลประโยชน์เงินคืนปีละ 5,000 บาท และปีสุดท้ายปีที่ 10 จะแสดงผลประโยชน์เงินคืน 220,000 บาท หลังจากกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการคลิกที่ปุ่มคำนวณ จะปรากฏหน้าต่าง หรือ Timeline 2 หน้าต่างด้วยกัน โดย Timeline แรกจะแสดงข้อมูลที่กรอกเข้าไปในโปรแกรม โดยจะแสดงข้อมูลเบี้ยประกันชีวิตที่ต้องจ่าย ซึ่งใส่เครื่องหมายลบไว้ และผลประโยชน์เงินคืนที่ได้รับ ซึ่งใส่เครื่องหมายบวก ในขณะที่ไทม์ไลน์ถัดไป จะนำเบี้ยประกันชีวิตและผลประโยชน์เงินคืน มาบวกลบกันเป็นกระแสเงินสดสุทธิ ในกรณีที่มีข้อมูลมากเกินกว่าที่จะแสดงให้เห็นในหน้าจอเดียวได้ จะปรากฏแถบ Scroll Bar สีเทาด้านล่าง ให้เลื่อนดูข้อมูลในปีต่อๆไปได้ หรือสามารถกดดูที่รูปเลื่อนไปดูข้อมูลด้านขวาที่ยังไม่ปรากฏให้เห็นได้ ด้านล่างสุดของหน้าจอ จะปรากฏคำตอบของอัตราผลตอบแทนภายในกรมธรรม์หรือ IRR ซึ่งแสดงผลเป็นเปอร์เซ็นต์ โดยปัดเศษทศนิยมขึ้นเป็น 2 ตำแหน่ง ศูนย์อบรม ThaiPFA หวังเป็นอย่างยิ่งว่า allaboutFIN จะเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนให้คนไทยมีชีวิตที่ดีขึ้น มีความมั่งคั่ง มั่นคง และยั่งยืนครับ